มันก็จะลงรถเรื่อยๆ <coughs> เดี๋ยวค่อยอ่านนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่ะ เอฟ ซี ไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าฝนยังมาเรื่อยๆเนาะฝนยังมาเรื่อยๆ เราก็ต้องปล่อยน้ำออกไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าดินมันอ่อนอยู่นะเราก็เหยียบ เหยียบลงให้มันเป็นร่อง ไม่ได้เอาเสียมมา อืม โหอันนี้ยิ่ง จมมิ่งลงไปเลยอันนี้ ดินมันอ่อน แค่นี้มันก็ไหลแรงแล้วนี่ ไหลแรงกว่าเดิมแล้ว มันก็ไหลไปเรื่อยๆ โอเค ว่าฝนมันยังมาตลอดมาทุกวัน โอ้ไหลแรงแล้ว ไป เปิดประตูเงินประตูทอง ถ้ามีก้าก็เอามาซ่อมอีกเนาะตรงไหนที่มัน เรามองไม่เห็นไง เรามองไม่เห็นเพราะว่ามันลึก น้ำมันท่วมอยู่ ถ้าเรามีก้าเราก็เอามาใส่เนี่ย ตรงที่มันแหว่ง โอ้ท้องฟ้านะ มืดดำมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แหละถ้าฝนไม่ตกแม่ดาจะมาเอาแปลงนี้แหละนี่ ข้างหน้าตรงนี้แหละ จะได้เดินไปเดินมาสะดวก มันหก นี้แม่ดาก็ปิดไว้แบบพอดีพอดี ถ้ามันเยอะไปเราก็เหยียบลง เหยียบลงอีกก็ได้ น้ำมันก็จะไหล แปลงนี้ก็น่าจะพอดีเนาะ แปลงนี้ก็น่าจะพอดี ปิดไว้ให้มันเหลือแค่นี้ เดี๋ยวให้ข้าวมันตั้งกอ ค่อย ค่อยปิดขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวหญ้ามันจะขึ้น แม่ดาถางเสร็จแล้วก็โล่งนะคะ เอฟ ซี เอาเปมาแหวนนอนได้แล้วนี่ แดดร้อนๆเอา เปมานอน แขวนนอนได้เลยสบายเลยเนี่ย เย็นๆนะคะ อันนี้ก็ แปลงนี้ก็พอดี